ต้องขอชื่นชมนะครับ วงนี้เล่นจังหวะทั้งกลองทั้งเบสเล่นได้ชัดเจนนะครับฟังฟัง จังหวะไม่หน่วงเลยนะครับจังหวะดีมากเลยนะครับต้องขอเสียงปรบมือดังๆให้เด็กน้อยหน่อยครับผมครับดีมากเลยนะครับ ทั้งร้องก็มีความมั่นใจนะครับคุณครูอยากจะแนะนำนิดนึงการการโซโล่เครื่องดนตรีนะครับลูก การจัดวางตำแหน่งของเครื่องดนตรีที่อยู่ระดับที่เล่นได้เนี่ยมันมันสำคัญมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะเมื่อกี้ที่น้องคีย์บอร์ดโซโล่นะลูกถ้าน้องขยับ position ของคีย์บอร์ดสูงขึ้นนิดนิดนึงนะครับให้เท่ากับระดับใกล้ๆกับระดับ สูงกว่าเอวนิดนึงเนี่ยน้องจะโซโล่นิ้วน้องจะมีพลังแล้วโซโล่มันจะมันจะชัดมากแล้วมันจะมีมันจะมั่นใจนะครับลูกนอกนั้นก็ดีทุกอย่างครับผมขอบคุณครับผมปรบมือให้เด็กด้วยครับ
วงสุดท้ายคือ จอดไฟเขียว ก็ แสดงความยินดีกับ ผู้เข้ารอบและ ผมขอขอบคุณ จากใจนะครับและเป็นกำลังใจ กับน้องๆที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบขอบคุณนะฮะขอบคุณ